วัดหลวง เมืองปากเซ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่า วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดหลวงเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดของเมืองปากเซ ซึ่งเพิ่นสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2478 หรือสิกล่าวว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของปากเซก็ว่าได้เนาะ ก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่ ผู้ใดไปมานักท่องเที่ยวไปก็บ่ควรสิผ่านไป ควรสิได้มาแวะมากราบมาไหว้ วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดทางประวัติศาสตร์ของเมืองปากเซของเพิ่น เพราะว่า วัดนี้เป็นวัดที่เก็บอัฐิของราชวงศ์จำปาสักอยู่หลายองค์เด้ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมีวิหารหลังหนึ่งเป็นวิหารเก่าทรงลาว ยังเก็บรักษาไว้อย่างดีงดงามหลายเพิ่นว่าวิหารหลังนี้แต่ก่อนเคยเป็นโรงเรียน แห่งแรกของการสอนพระพุทธศาสนาของจำปาสัก ลวดลายตามเสาต่างๆโอ้ยจะแม่นงามหลายเป็นลักษณะศิลปะลาวแท้ คันไปเที่ยวเมืองลาวก็ไปแว่ๆเบิ่งแหน่เด้อออนซ่อนนำเพิ่นแหน่ คณะของเฮามา วัดหลวงหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนี่ก็เฮาก็มาเฮ็ดบุญเนื่องจากช่วงเข้าพรรษา จุดประสงค์ก็มาเฮ็ดบุญแล้วก็มาเที่ยวมาชมนำมาเบิ่งเพราะว่าได้ยินแต่ชื่อบ่เคยได้แวะได้เข้า ก็เลยบอกว่าเอ้าพากันไปเบิ่งเนาะว่าซั่นไปเบิ่งดูไปซอกพาหาเบิ่งว่าซั่นเฮาไปแต่บน น้ำตกอะไรอื่นๆนั่นนะแนวประเพณีวัฒนธรรมเฮาก็น่าสิไปค้นซอกหาเบิ่งมาเบิ่งแล้วก็สะสมใจ ได้เฮ็ดบุญถวายปัจจัย ก็สมความมุ่งมา่ปรารถนา เพิ่นก็ยะคู่เพิ่นก็ผูกคอต่อแขนให้ หดน้ำมนต์ให้ ก็เป็นกิจกรรมที่พระสงฆ์กันไปเมืองลาวเพิ่นสิเฮ็ดแนวนี้เฮาเบิด มีผูกแขนให้ศีลให้พร สิทธิ์น้ำมนต์ครบ กระบวนการ ก็บังเอิญช่วงที่เฮาไปฝนตกแห้งหลายเลยบ่ได้เลาะเจาะถ่ายรูปนั่นรูปนี้เท่าที่ควรก็เอาเท่าที่เอาได้แล่นถ่ายว่าซั่นดอก เอาก็ยังดีสาธุ อีกบ่หนึ่ง คันเข้ามาฮอดวัดใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้ว ก็คือศาลหลักเมืองของเมืองปากเซ อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่ง เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เด้ เพิ่นสร้างวางศิลาฤกษ์ขึ้นมาตอนประมาณเมื่อปี พ.ศ. 2558 มาแล้ว 2560 อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆ ติดกันกับวัดใหญ่นี่แหละ อยู่คนละฟากถนนด้านหน้า แล้วบริเวณนี้ก็อยู่คนละฝั่งของน้ำเซโดน ซึ่งเพิ่นว่าแม่น้ำสองสี เซมาตกเซโขง แม่น้ำเซก็เป็นสีขุ่นนะ แม่น้ำโขงก็เป็นสีใส เพิ่นก็ว่าแม่น้ำสองสีคือบ้านเฮาคือกัน บริเวณใกล้ๆ ศาลหลักเมืองนี่ก็เพิ่นก็คล้ายๆ มีตึกอาคารแบบรุ่นเก่าอนุรักษ์รักษาไว้งามคือกันเด้ <laughs> จากนั้นเฮาก็จั่งค่อยกลับบ้านเฮาแล้ว บัดนี้เบิดกิจกรรมเบิดจุดท่องเที่ยวในเมืองปากเซแล้ว นั่งรถข้ามขัวมิตรภาพญี่ปุ่นลาวเพิ่น กลับมาทางเมืองช่องเม็กบ้านเฮาพี้ละ ข้ามขัวไปก็แนมเห็นวัดภูซาเหล่า เห็นภูซาเหล่าอยู่ทางหน้าทางซ้ายพุ้นละ เฮาก็แล่นมา รถเพิ่นแล่นทางขวาเนาะ เฮาก็สามารถถ่ายรูปทางซ้ายได้ นั่นก็คือแม่น้ำของ ทุกสิ่งทุกอย่างก็บรรลุเป้าประสงค์สำเร็จตามจุดมุ่งหมายของการท่องเที่ยวเมืองลาวใต้ เมืองปากเซ เมืองปากซ่อง เบิ่งน้ำตก ไหว้พระ เฮ็ดบุญ ครบทุกประการ ก็ฮอดเมืองไทยแล้ว กลับบ้านเฮา เพิ่นว่ากลับบ้านเรา รักรออยู่ <laughs> ที่นี่คือด่านช่องเม็กหรือด่านวังเต่า ขอได้รับความขอบคุณจากเจสไตล์อ้ายเจริญ สวัสดีครับ